สวัสดี สวีดัส ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาพบกับ Meein'Z Channel หลังจากที่เราเปิดคลิปกล่องสุ่มไปก็ เหลือ น้อยพอสมควรแล้วทุกคน และ เพื่อนๆ พี่ๆ หรือว่าแม่ๆ หรือว่าน้องๆ คนไหนที่แบบอยากได้กล่องสุ่มก็รีบทักไปที่เพจได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้ของใกล้จะหมดแล้ว เราจะได้มาจับกรงหกสิบกัน แล้วกรงหกสิบก็ส่งฟรีด้วยนะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องกล่องสุ่ม วันนี้ เราจะมาแบบยังไงอะ เป็นคลิปแนะนำห้องน้ำ เพราะว่ามีมือใหม่ อยากให้เออทางเพจแบบเออแนะนำห้องน้ำโดยวันหนึ่งมันก็จะมีประมาณ สองถึงสาม คนเลยนะที่แบบเออทักเข้ามาห้องน้ำให้คำแนะนำกับห้องน้ำหน่อย วันนี้เราก็เลยมาเปิดเป็นคลิปเลย โดยคลิปที่ว่า ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำน้องอะไรประมาณนี้แหละ เรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยนะ โดยที่ตัวที่หนึ่งอ่ะ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ ราคาก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบ อะไรแบบเท่านี้นะประมาณเนี้ย คือสินค้าราคาประมาณเนี้ย มันก็รู้ได้อย่างเดียวเลยว่าก็คือมันพันใหญ่มันใช้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าตัวมันเล็ก อันนี้มันขนาดแค่ประมาณสิบเซนเองนะ นี่ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เป็นบ้านหลบก็ได้อันเนี้ย เป็นห้องน้ำก็ได้ ตัวนี้ก็เปิดแยก นี่ และตัวต่อมาเรามาดูกันเลย นี่ เป็นของยี่ห้อ คาโน่ ตัวนี้ก็จะมีแพ็กเกจ แต่ข้างในมันก็มีสติกเกอร์โชบีทุกคน นี่ อันนี้ก็อัพขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย โดยที่ตัวนี้ขนาดอยู่ที่สิบสองเซน มันก็ยังเหมาะกับพวกพันธุ์แคะอยู่ดี นี่ ตัวนี้ก็จะมีแพ็กเกจมาให้ด้วย อันนี้ก็ยังอยู่ในของห้องน้ำของน้องพันธุ์แคะนะ ตัวนี้ยังยังยังไม่มีช้อน และตัวต่อมาเป็นห้องน้ำที่แบบ เหมือนห้องน้ำแมวเลยตัวนี้ เป็นยี่ห้อคาโน่เหมือนกัน และห้องน้ำตัวเนี้ย นี่ยังไง เหมือนห้องน้ำแมวไหมที่แบบมีประตูปิดเปิดเข้าไปอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่รู้ว่าน้องแบบจะใช้เป็นไหม นี่ แบบ น่ารักมากมีแบบเปิดปิดเปิดปิดด้วยนี่ ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ประมาณสิบสามเซนนะทุกคน อันนี้มันก็ยังเหมาะกับน้องพันธุ์เล็กอยู่อะเพราะว่าพันธุ์ใหญ่อะมันเข้าได้ มันนอนได้แต่แบบมันอาบน้ำไม่ได้หรอก เพราะว่าถ้าเข้าไปอาบปุ๊บทรายมันก็จะหก นี่ อันนี้เรามาอยู่กันที่ขนาดสิบสามเซนแล้วนะ แต่ก็ยังอยู่กับห้องน้ำของน้องพันธุ์แคะอยู่ ตัวนี้ก็ยังไม่มีช้อนเช่นกัน ลืมบอกไปตัวเนี้ย ราคาอยู่ที่ประมาณหกสิบบาท แต่ถ้าเกิด สนใจสินค้าตัวเนี้ย ทักเข้ามาซื้อในเพจแล้วก็แคปรูปนี้มาได้เลยนะ รับส่วนลดไปเลยสิบบาทสำหรับตัวนี้นะ คาโน่เพราะว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่หกสิบบาท และห้องน้ำ ห้องน้ำแมว อันนี้เราเรียกว่าห้องน้ำแมว ตัวนี้ก็ขายที่หกสิบบาท รับส่วนลดไปเช่นกันสิบบาท ถ้าเกิดซื้อผ่านทาง YouTube โดยการแคปรูปอันนี้ไป นี่ และตัวต่อมา จะอัพขึ้นมาโดยการที่แบบห้องน้ำมันก็จะมีช้อนนะทุกคนอันเนี้ย และช้อนมันเอาไว้ทำอะไร นี่ อันนี้เป็นห้องน้ำดาวเทียม โดยช้อนแบบน่ารักมากดู ดีน่ารักมากตะมุกตะมิ แต่อันนี้ก็ยังเป็นขนาดเล็กอยู่นะ อันนี้จะมีสองสี สีน้ำเงินกับสีแดง ขนาดตัวนี้เหรอ ขนาดตัวนี้อยู่ที่เส้นผ่านศูนย์กลางสิบเซน มันก็จะเท่ากับตัวแรกใช่ไหมทุกคน นี่ สินค้าตัวนี้ราคารวมช้อนแล้วนะ ราคาอยู่ที่แปดสิบบาท ต่อกันที่ห้องน้ำที่อัปเกรดขึ้นมามี ช้อนเอาไว้แบบร่อน ทรายที่เป็นแบบก้อนๆออกนะ เพื่อที่เราจะประหยัดทรายได้จากช้อนตัวนี้เลย อันนี้เป็นห้องน้ำดาวเทียม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่สิบเซนติเมตร เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ขนาดมันจะเท่ากับตัวนี้ นี่เท่ากัน แต่ตัวนี้ดีไซน์มันจะน่ารัก แล้วมันก็จะมีช้อนมาให้ด้วยนะ นี่ อันนี้ก็ยังเหมาะกับน้องพันธุ์แคะพวก พันธุ์ Winter White Robo อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดน้องแบบที่มันอ้วนๆมันเข้าไปมันก็เต็มเลยอันนี้แล้วนะทุกคน ต่อมาเราก็จะอัพ ขนาดขึ้นมาอีก ก็คือ ห้องน้ำตัวนี้ อันนี้เป็นสินค้ามาจากจีนนะทุกคน Made in China นี่ พี่จีนก็ทำห้องน้ำโดยที่เป็นห้องน้ำสองประตู โดยสองประตูนี้เขาก็ดีไซน์ออกมาเป็นรูปหัวใจเพื่อความน่ารัก และในกล่องก็ยังแถมช้อนมาให้ด้วยนะนี่ ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าบาท ซึ่ง ดาวเทียมอันนี้มันราคาอยู่ที่ แปดสิบ บาทนะทุกคน ที่ราคามันแพงกว่าเพราะว่าวัสดุมันดีกว่า นี่ อันนี้ราคา เจ็ดสิบห้า บาท บาทรูม ห้องอาบน้ำแฮมสเตอร์ นี่ ต่อมาเรามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำ ที่ขนาดอัพขึ้นมาแต่ ขนาดมัน ไม่ขึ้นเยอะมากก็เป็นห้องน้ำตัวนี้ ห้องน้ำหูหมี นี่ น่ารักมากอันนี้ นี่ คือมาพร้อมกล่องคือแบบดีไซน์สวยมาก แพ็กเกจสวย อันนี้ก็เหมาะสำหรับน้องพันแคะอยู่ อันนี้ก็ยังมากับ แล้วก็มีผู้ช่วยขึ้นมาช่วยด้วย นั่งตรงนี้ นั่ง นั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆ <laughs> อันนี้ก็ยังมีช้อนมาด้วยนะทุกคน อันนี้เป็นช้อน อันนี้เราจะแกะช้อน อย่าถู เดี๋ยว เดี๋ยวร่วง อันนี้ก็เป็นช้อนแบบน่ารักมากดูดิ เห็นไหม เวลาทำความสะอาดก็ค่อนข้างทำความสะอาดง่ายเลยนะตัวนี้ ตัวนี้สินค้าราคาอยู่ที่ แปดสิบห้า บาท รวมช้อนตักอึแล้วนะทุกคน นี่ สำหรับช้อนตักอึแบบคนไหนที่แบบอยากได้ต่างหากก็มีขายนะ ราคา ยี่สิบห้า บาท และตัวต่อมา นี่ ไซส์ก็ขนาดใหญ่ขึ้นมาเลย ใหญ่กล่อง นี่ อันนี้เป็นห้องน้ำ คล้ายๆกับห้องน้ำสองประตูเลย แต่อันนี้เป็นประตูเดียว ทางเข้าดีไซน์เป็นรูปดาว แล้วก็มีช้อนแถมมาให้ด้วย ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่เป็นห้องน้ำสำหรับเข้ามุมกรง เพื่อที่จะแบบประหยัดพื้นที่ไม่ให้แบบตั้ง เกะกะ ได้นี่แบบเข้าเสียบกับมุมได้เลยนะ แกะทำความสะอาดล้างก็ง่ายเหมือนกัน ต่อมาเป็น ตัวนี้ ตัวนี้วัสดุค่อนข้างดี คือใสมากดูไง แล้วก็ช้อน เพื่อนๆดูก่อนหน้านี้ช้อนอะแต่ละอันอะสีมันก็จะแบบมาคะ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 กับพวกตัวตัวเมนหลักของมัน แต่อันเนี้ยทั้งตัวเมนหลักทั้งตัวย่อยอะคือสีมัน มันลิงก์กันเลยโดยที่แบบไม่ให้มันแตะธีมไปอย่างตัวนี้ห้องน้ำสีส้ม อันนี้ก็เป็นช้อนสีส้มเลยสำหรับคนที่แบบ ชอบรูปทรงประมาณนี้เป็นห้องน้ำเข้ามุมเช่นกัน นี่นะ ใสสวย อันนี้ก็ยังเหมาะกับน้องพันธุ์ Winter White นะ พันธุ์แคะ พันธุ์โลโบ พันธุ์แคมเบลอะไรประมาณนี้ และหลายๆคน ก็แบบถามว่าเออไม่มีห้องน้ำใจแอนมั่งหรอ ก็นี่เลย อันนี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่สุดแล้วนะ ตัวนี้เป็นห้องน้ำที่เป็นห้องยิ่งใหญ่มาก คือกว้างมาก อันนี้เป็นขนาดใหญ่ที่สุดของบรรดาห้องน้ำแล้ว นี่ ตัวนี้ไม่มีช้อนนะทุกคน ถ้าเกิดอยากได้ช้อนเป็นตัวช่วยในการทำความสะอาด ก็สามารถซื้อเสริมได้ เรามาดูกันว่าขนาดตัวนี้ขนาดเท่าไหร่ เผื่อที่แบบเพื่อนๆมาดูแล้วแบบกำลังตัดสินใจว่าอยากซื้อห้องน้ำให้น้องพันธุ์ใหญ่อะ ต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ หรือว่าห้องน้ำแบบเนี้ยขนาดเท่าไหร่ สิบเก้า ประมาณสิบแปดเซนนะทุกคน คือสิบแปดเซนเลยตัวเนี้ย คือใหญ่มาก อันนี้ใหญ่ที่สุดแล้ว ขนาดตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ก็ไม่ได้ตีสูงมากและอันสุดท้ายที่สามารถเรามาประดิษฐ์สามารถเอามาทดแทนได้ก็คือเป็นแบบถ้วยเซรามิก นี่ คือใหญ่มาก อันนี้ ถามว่าไม่ใช้แบบนี้ได้ไหม ใช้เป็นดินเผาได้ไหม ใช้ได้นะ แต่ดินเผาอะเวลาน้องฉี่ลงไปอะ ฉี่น้องก็จะซึมมาในดินเผา มันก็ทำให้แบบดินเผามันเหม็น เหม็นง่าย ล้างก็ไม่ออกด้วย ก็เลยแนะนำเป็นแบบเซรามิกเคลือบแบบนี้ เวลาน้องฉี่อะมันก็ยังแบบไม่ได้ซึมลงไปในตัวถ้วยเซรามิกอันเนี้ย นี่ ถ้วยอันนี้ราคาถูกกว่าห้องน้ำ ถ้วยตัวนี้อยู่ที่ราคา เก้าสิบ บาทนะ นี่ ใหญ่มาก มองนี้เหมือนบาทพระเลยทุกคน <laughs> ห้องน้ำเซรามิกเมื่อกี้ ราคาขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะทุกคน แล้วแต่ร้านหรือว่าเราต้องการแบบประหยัดประหยัดจริงๆ เราก็สามารถใช้ชามที่แบบเป็นรูปทรงโค้งๆเพื่อที่กันเวลาน้องขุดทรายอาบน้ำกระเด็นได้ และก็จบไปแล้วกับเหล่าบรรดาห้องน้ำรูปแบบต่างๆ ราคาก็จับต้องได้ ไม่ได้สูงมาก ไม่ได้แพงมาก หรืองบน้อยก็ใช้เป็นถ้วย ใช้เป็นกล่องก็ได้นะ หรือว่าจะใช้เป็นกล่องข้าวแล้วก็เจาะรูเอาก็ได้ ประหยัดดีสำหรับคลิปนี้ เราก็คิดว่าน่าจะเป็น วิทยาทานความรู้หรือว่า สาระเกี่ยวกับ ห้องน้ำการอาบน้ำของแฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์อ่ะไม่สามารถอาบน้ำได้นะ อาบน้ำแบบอาบน้ำคนอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่า ร่างกายน้องไม่ได้เหมาะกับการอาบน้ำ ถ้าอาบน้ำน้องทำให้น้องปอดบวมได้เลย สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Meein'Z Channel ด้วย ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ครึ่งทางของยอดซับแล้วนะ เหลืออีกครึ่งทางเราจะมาทำการแจกกรงอีก หนึ่งใบส่งฟรีสำหรับคนที่ กดติดตามช่อง YouTube อยู่บ่อยๆ สำหรับวันนี้ ถ้า เนื้อหาข้างต้นหรือว่าคำพูดอะไรพูดผิดพลิกแพลงไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะ ก็แบบมีลืมๆกันบ้าง วันนี้Meein'Z Channel ก็ขอลาไปก่อน เรามาพบกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย